สวัสดีค่ะ นางไหมไพ่ยิปซีนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางไหมยิปซี channel นะคะ ช่องแห่งการดูดวงทาง YouTube วันนี้แม่หมอจะมาทำ random ในหัวข้อเรื่องที่ว่า เขา คิดจะทำอะไร กับความสัมพันธ์ ก็จะมีเก้าไม้ โอ้โหคุณเก้าไม้เก้าดาบ เก้าไม้เก้าดาบ เครียดเหมือนกัน เป็นความสัมพันธ์ที่เครียดอะค่ะ ไม่รู้ว่า เอ่อคุณมีปัญหาอะไรกันหรือเปล่านะคะ แต่เขาเครียดมากเลยในความสัมพันธ์จะถามว่าเขาจะทำอะไรในความสัมพันธ์ไหม เขาเครียดมากเลย จะเป็น judgment นะคะ judgment กลัว กลัวการชัดเจน กลัวการผูกมัด กลัวไม่เป็นอิสระ กลัว คนอื่นรู้หมายถึงความสัมพันธ์นี้น่าจะชัดเจนไม่ได้นะคะ เครียดจนห้อยหัวเลยค่ะ แล้วก็มีปัญหาค่อนข้างหนัก ช่วงนี้เขามีปัญหาค่อนข้างหนักมากเลยนะคะ เขาก็เลยไม่รู้จะเอายังไง คุณก็เลยเหมือนกับว่า ก็อยากจะถามให้รู้เรื่องไปเลย แต่คุณก็ไม่กล้าถามนะ Strength หมายถึง เขากำลังต่อสู้กับ ความสัมพันธ์นี้กำลังต่อสู้กับอารมณ์ ความคิดและความรู้สึกที่เขามีต่อคุณอยู่ นะคะ แล้วเขาจะทำอะไรไหม แม่หมอมองว่าการ action ของเขาก็คือการติดต่อสื่อสารกับคุณ จะมีการวนเข้ามา ถ้าเป็นสถานการณ์แอบรักแอบชอบก็จะทักเข้ามานะคะ ถ้าเป็นผู้ที่ดีลกันแล้วจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ มีการพบเจอกันเห็นหน้าเห็นตานะ ถ้า เป็น ผู้ที่ move on กันไปก็แบบ หาช่องทางที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์ The Star ออกมาบอกว่าคุณกับเขายัง ยังต้องไปต่อ ด้วยกันในเรื่องของความรักนะคะ อืม อันนี้เก้าถ้วยนะคะ เก้าถ้วยก็จะเป็นเหมือนกับตัวแทนของครอบครัวนะ ตัวแทนของครอบครัว ไพ่สำรับนี้นะคะ เก้าถ้วยก็จะเป็นแบบครอบครัว อ่า เขารักและคิดถึงคุณ มากๆนะคะ แต่ว่านั่นแหละอย่างที่บอกค่ะแหละ ท่านแหละ <laughs> เขายังไม่สามารถที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้ชัดเจนได้ก็เลยรู้สึกเครียด คิดมากวิตกกังวล เขามองว่าคุณมีใครอยู่ นอกเหนือจากเขานะ เขามองว่าอย่างนี้นะ เขาก็เลยชะลอความสัมพันธ์ อืม แต่ว่าก็จะมีการปรับความเข้าใจกันอยู่ มีการแบบเข้าไปส่อง คุณไม่ได้มีใครจริงๆ อะไรอย่างเงี้ยนะ มีการระแวงสงสัย พอเขารู้ว่าคุณไม่ได้มีใครจริงๆ คุณ คุณโสด คุณแบบเหมือนกับว่า คุณเป็นอิสระ มันไม่ได้เหมือนเป็นอย่างที่เขาคิดอะไรเงี้ยนะ เขาก็จะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ ตอนนี้เหมือนจะนอยๆกันอยู่หรือเปล่า นะ เจ็ดเหรียญหมายถึงเฝ้าฟูมฟัก เฝ้าฟูมฟักหมายถึงเฝ้ารอการที่จะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ และก็จะทำให้ความสัมพันธ์ดีขึ้นนะ ว้าว เขามีความมั่นคงกับคุณนะ สี่ไม้ เขามีความมั่นคงกับคุณ แต่ตอนนี้ก็แค่ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรกับความสัมพันธ์นั่นเองนะ เขารักคุณมากๆเลยนะ เขารักคุณมากๆเลย คุณคือคนที่พิเศษที่สุดสำหรับเขา เขารักคุณเพียงคนเดียว เขาเป็นคนที่รักเดียวใจเดียวมีความมั่นคงให้กับความสัมพันธ์ แต่เป็น The Death ก็นั่นแหละหมายถึงว่าตอนนี้เขายังทำอะไรไม่ได้ในความสัมพันธ์ แต่คุณจะถามว่าเขาจะทำอย่างไร เขาจะเอายังไงในความสัมพันธ์ยังค่ะ ยังนิ่งๆทรงๆกับไปก่อน ว้าว คุณ ขอให้คุณเชื่อนะคะ ยังไงคุณก็เป็นคู่กันนะ สองถ้วยออกมาบอกว่า คุณเป็นเนื้อคู่หนังคู่กระดูกคู่กันเลยทีเดียว คุณเป็นคู่กันอย่างแน่นอน คู่กันแล้วไม่แคล้วกัน ถึงแม้ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรก็ขอให้คุณรอรอรอนะจ๊ะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ